ร้อยอาชีพพลิกฝันสัปดาห์นี้พบกับเรื่องราวชีวิตของคุณจี จากเด็กกำพร้าตัวเล็กๆที่เติบโตในสถานสงเคราะห์ เพราะคุณพ่อคุณแม่ถูกฟ้าผ่าตายตั้งแต่ยังเล็ก เขาต้องกัดฟันหาเลี้ยงตัวเองด้วยการประกอบอาชีพต่างๆ กระทั่งมาเจอหนทางทำธุรกิจเกี่ยวกับยาสมุนไพร คุณจีตัดสินใจควักเงินทุนค่ะ ผลิตอาหารเสริมรักษาอาการต่อมลูกหมากโต และด้วยความมหัศจรรย์ของสมุนไพรไทย มีสรรพคุณบรรเทาอาการได้อย่างหลากหลาย การขยายธุรกิจในโลกออนไลน์ จึงสามารถทำรายได้มีกำไรสูงนับล้านบาทต่อเดือนเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับเขากันนะคะ
ยายบอกอะไรขยันนะ ถ้าได้เรียนใช้คำว่าถ้าได้เรียนนะ แล้วก็ได้เรียนเออโชคดีก็คือได้เรียนคือเด็กคนอื่นมันนอกเขาไม่ค่อยได้เรียนอย่างเงี้ยเราก็ได้ไปโรงเรียนพอไปโรงเรียนปุ๊บเนี่ย จำได้เลยว่า จำได้จนติดตาคือมันไม่มีกางเกงจะใส่ไปโรงเรียนอ่ะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
สำนักงานกสทช หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
ผู้ชมคะวันนี้ค่ะร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะ มีโอกาสดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะพาทุกคนมารู้จักเกี่ยวกับเรื่องราวของสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ต่างๆมากมาย พอใจฟังคุณสมบัตินะคะ รู้สึกทึ่งมากๆเลยละค่ะ และตอนนี้นะคะจะก็อยู่กับทางพี่จีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่จีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับ
วันนี้เรื่องราวของสมุนไพรจริงๆสมุนไพรไทยเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลย
จริงๆแล้วต้องบอกว่าสมุนไพรเนี่ยมันอยู่ตามรอบรั้วบ้านของเราอยู่ทุกๆที่อะคุณจอยสังเกตดูเรามีพริกมีตะไคร้มีขิงมีข่ามีใบชะพูซึ่งเหล่านั้นนะคือสมุนไพรนะครับซึ่งมันเกิดอยู่ตามภูมิประเทศของของแต่ละพื้นที่ต่างๆนั่นนะเหล่านั้นแหละครับคือของกินที่มันเกิดคู่กับเขาเรียกว่าพื้นที่ของบุคคลนั้นๆ
ค่ะ
ดังนั้นก็ก็จะกินตามบ้านก็จะแข็งแรงก็จะไม่มีอะไรที่ผ่านกระบวนการแปรรูปในเมื่อก่อนดังนั้นจะเห็นว่าคนเมื่อก่อนเนี่ยแข็งแรงแข็งแรงแปลว่าเขาต้องมีอะไรที่ดูแลตัวเองได้ซึ่งไม่ใช่แค่คนคนเดียวแต่ทั้งหมู่บ้านเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วพฤติกรรมของของคนก็จะเป็นงั้นเสมอแต่ปัจจุบันนี้ต่างกันมาก
มันก็เลยต่างกันก็คือเรียกว่าวิถีชีวิตก็แตกต่างกันมา
ถูกครับ
พอผ่านระยะเวลาหนึ่งผ่านมาสมุนไพรก็เริ่มแบบเหมือนจางหายไปเนาะแบบไม่ค่อยมีคนแบบว่าเออสนใจหรือเข้าไปศึกษาอย่างเต็มที่
ถูกนะ
และพี่จีแบบเล็งเห็นอะไรจึงเอาแบบว่าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าฉันควรที่จะเอาเกี่ยวกับเรื่องราวของสมุนไพรเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะแบบว่าให้กับทางแบบว่าเออผู้บริโภคได้บริโภคในสิ่งที่ดีอะค่ะ
คือผมมองงี้ครับว่าในอนาคตเนี่ย ทุกคนจะกลับมาสู่ธรรมชาติทุกวันนี้ทุกคนต้องการเรียกว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติทุกคนเบื่อหน่ายกับพูดง่ายๆว่า ตึกรามบ้านช่องรถติดสังเกตดูไหมครับว่า พอหมดช่วงวันหยุดคนจะออกต่างจังหวัดกันทุกคนจะโหยหาธรรมชาติ
โหยหาธรรมชาติใช
ถูกต้องสุดท้ายแล้วท้ายสุดเนี่ยไม่มีอะไร
่ อืม
ที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์สู้ธรรมชาติได้ธรรมชาติก็คือกินอยู่แบบวิถีธรรมชาติกินอยู่ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติซึ่งมันจะทำให้ชีวิตเรายืนยาวนะคุณได้อาหารที่ถูกต้องนะครับอากาศที่ดีนะครับ
ค่ะ
ความคิดที่ดีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับการใช้ชีวิตที่ถูกต้องนะครับมันก็จะดีกับร่างกายของเองดังนั้นดังนั้นเขาบอกว่ากินอาหารเป็นยา
อืม
ก็คือกินอาหารให้ถูกต้องตามพื้นที่ตามพื้นเพตามร่างกายของแต่ละคนมันก็คือวิถีธรรมชาติถ้าคุณกินคือสาเหตุคนป่วยมันเพราะสิ่งที่เรากินเข้าไปพฤติกรรมการใช้ชีวิตอากาศอาหารเหล่านี้ดังนั้นทุกคนเนี่ยถ้าได้รับเขาเรียกว่าถ้าได้รับข้อมูล หรือการศึกษาที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิธีการกินการใช้ชีวิตเกี่ยวกับสมุนไพรว่ากินยังไงให้มันถูกต้องเนี่ยผมว่าณจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีมันจะมีกระบวนการศึกษาเนี่ยที่จะมาสอนที่จะมาบอกคนเนี่ยให้กินให้ใช้ชีวิตแบบถูกต้องแล้วชีวิตมนุษย์เราจะยืนยาวดังนั้นแน่นอนว่าโลกในอนาคตชีวิตในอนาคต ทุกคนจะกลับมาอยู่กับธรรมชาติทุกคนจะหลีกเลี่ยงการกินสารเคมีให้มากที่สุดทุกวันนี้คุณจอยกินผักอ่ะ
เออ
อยากกินผักแบบไหนอะออร์แกนิก
ออร์แกนิกสิเนาะเออ
ทุกคนก็ต้องออร์แกนิก
ซึ่งพี่จิก็เลยหันมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของสมุนไพรจนทำผลิตภัณฑ์ต่างๆมา
ไม่ใช่แค่หันมาศึกษาคุณจอย ก่อนหน้านี้ผมเป็น จี เอ็ม โรงแรมเป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่งของโรงแรมเงินเดือนหลายแสนเล็งเห็นว่าไอ้สมุนไพรเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรต่างๆเนี่ยมันคืออนาคตของทุกคนแน่นอน ผมลาออกเลย ผมลงทุนไปเรียนเป็นแพทย์แผนไทย
อืม
ไปเรียนเพื่อที่ว่าจะรู้จริงเข้าใจจริงๆแล้วเราจะได้มาพูดเรื่องจริงสื่อสารให้กับลูกค้าให้กับคนกินดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลลูกค้าได้แบบนั้นเลยซึ่งซึ่งพอเราได้เข้าไปเรียนรู้ตรงนี้เรารู้เลยว่า ธรรมชาติเนี่ย มันช่วยรักษาคนได้จริงๆนะ
ซึ่งตรงนี้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวของสมุนไพรทั้งหมดเลย
ของเราเนี่ยจะเน้นในด้านนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกสมุนไพรสารสกัดจากสมุนไพรที่เน้นในเรื่องของการบำรุง ของเรามีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากเลยอย่างเนี้ยอย่างนี้ก็ นาคาราก็จะเกี่ยวกับเป็นเกี่ยวกับกระสายเส้นคืออาการปวดเมื่อยเส้นยึดเส้นตึง
อือฮึ อืม
ปวดตามข้อปวดตามกระดูกเป็นกันทุกวัยนะครับโดยเฉพาะสวสูงวัยนะครับ อันนี้โฟกัสชื่อก็บอกแล้วบำรุงสายตาสายตายิ่งทุกวันนี้มือถุงมือถือเนี้ย
อ๋อ สายตาสายตา ใช้มือถือเยอะเออ
ใช่ของเราบำรุงสายตา แล้วก็ส่วนตัวเนี้ย วี ไอ พี บำรุงร่างกายของผู้ชายนะก็ต้องใช้เหมือนกันนะอย่ารออย่ารออย่ารอให้แก่แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมากินอย่ารอให้มันแย่
อ่า อย่า อย่ารอให้เสื่อมนะ
อย่ารอให้เสื่อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมากิน
ให้เสื่อมอะ
ส่วนตัวนี้ฮีโร่เป็นฮีโร่ของเราจริงฮีโร่กับฟาลิเซียต้องขอแบบวันนี้อยากจะคุยเรื่องเนี้ยฮีโร่เนี่ยก็เหมาะสำหรับผู้ชายรู้ไหมว่าเป็นอะไร ผู้ชายเนี่ยปัจจุบันนี้มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากอักเสบเริ่มเป็นกันเยอะสี่สิบ
อืม
ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบ
เหตุผลอะไรมันเขาถึงเป็น
คือต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยนะคืออาการมันอย่างนี้คุณจอยคือผู้ชายจะฉี่บ่อยฉี่ไม่สุด
อ่า
บางทีฉี่ไม่ออกแล้วหลายๆคนปล่อยไว้นานรักษามานานต้องไปสวนท่อนึกถึงโอ้ย
อื ม
สวนท่อบางคนต้องไปผ่าตัดต่อมลูกหมากโต ตัวเนี้ยของเราเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตนะครับฮีโร่ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าได้รับการตอบรับดีนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
มันก็เป็นกำลังใจให้เราที่ได้แบบคิดค้นนวัตกรรมทำต่อไปทำต่อไปคือคือพูดง่ายว่ารอยยิ้มของคนที่เขา
ทำต่อไป อ่า
มีอาการที่มันดีขึ้นแล้วเขาชมเราแล้วเขามาสนับสนุนสินค้าเราอย่างอื่นอีกเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีกำลังใจ
ค่ะ อืม
เราอยากจะพัฒนาสินค้าต่อไปเราอยากจะหาสินค้ามาให้กับผู้บริโภคซึ่งสินค้าของเราก็จะเน้นกับกลุ่มเฉพาะคือเราไม่อยากจะไปแข่งกับคนอื่นเยอะแยะแต่ว่าจุดสินค้าของเราขึ้นเน้นก็คือหนึ่งกินหนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนเนี่ยต้องเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ยอดขายของเราอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะ
เท่าไหร่คะ
เอาง่ายๆว่ามีเจ็ดหลัก
อ่ะเอาแค่สองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยที่แบบ
มีเจ็ดหลักขึ้นไปต่อตัว
แม้สมุนไพรไทยของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะสร้างมูลค่าได้เป็นหลักล้านต่อเดือนเลยละค่ะช่วงหน้าเราจะไปฟังเรื่องราวของคุณจีกันต่อค่ะขอบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะเขาสร้างทุกอย่างขึ้นมาได้ทุกวันนี้จากสองมือของเขาค่ะช่วงหน้าพูดคุยกันต่อค่ะ
พอแม่เสียมันมีพี่น้องสี่คนแล้วใครจะเลี้ยง
สนับสนุนโดย พาธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไปให้ไกลกว่าเดิม ด้วยสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี จากธนาคารออมสิน
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี ทุกคำมีความหมาย
จริงๆแล้วพี่จีเนี่ยเห็นว่าชีวิตเนี่ยมีทั้งแบบว่าต่ำสุดมาสูงมาต่ำมาโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยลองเล่าย้อนอดีตให้ฟังหน่อยได้ไหมคะกว่าจะเป็นวันนี้
โหบอกว่าต่ำสุดเหรอเรียกว่าต้องว่าโคตรต่ำเลย
ต่ำสุดไหม คนเราล่ะ
<laughs> โคตรถ้าใช้ชีวิตฟังดูเขาเรียกว่าจะอาจ
เออตอนนี้ยังหัวเราะได้นะพอพูดถึงแล้วเออ
อาจจะโคตรอนาถเลยอะไรเงี้ยในสมัยวัยเด็กเท่าที่จำได้แม่เป็นคนกาฬสินธุ์พ่อเป็นคนอุดรธานีคราวนี้ที่บอกว่ามันน่าอนาถคืออะไรถ้าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อกับแม่เอาไงมีฐานะอันจะกินคือเท่าที่แบบรุ่นปู่กับย่าหรือรุ่นน้าเล่าให้ฟังนะพี่มีพี่น้องสามคน
สามคนอืม
แล้วพี่เป็นคนสุดท้ายในวันที่เกิดมาเนี่ยเกิดมาเพียงได้แค่อายุหนึ่งเดือน
อืม
แล้วพ่อกับแม่ต้องเสียลงฟ้าผ่าพร้อมกันพอพ่อกับแม่เสียมันมีพี่น้องสี่คนแล้วใครจะเลี้ยงทั้งปู่ย่าแล้วบอกว่าไม่ไหวขอให้ยายยายซึ่งซึ่งเป็นเป็นเรียกว่าแม่ของแม่
คุณแม่ของแม่
เอาไปเลี้ยงเหอะตั้งแต่หนึ่งเดือนสองสามเดือนคือเอามาเลี้ยงตั้งแต่แบบเดือนสองสามเดือนต้องย้ายจากที่แบบเรียกว่าย้ายสำมะโนครัวเลยดีกว่าจากที่อุดรมาทั้งหมดมาที่เนี่ยที่เกิดมาที่กาฬสินธุ์โคตรยากจนที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์อ่ะ ยายยากจนขนาดไหนคือจนคือฝาบ้านอ่ะมันต้องใช้ไม้ไผ่อ่ะสานอยู่อ่ะแล้วมันอยู่งั้นแล้วหลังคาก็เป็นสังกะสีตกฝนตกทีไรอ่ะก็ต้องแบบย้ายที่นอนแบบมุ้งก็ไม่มีหน้าตอนนั้นเนี่ยอยู่กับยายถึงเก้าขวบจำได้เลยปีหนึ่งเนี่ยได้ไม่เคยเกินสิบสองบาทยี่สิบบาท หนังสือก็ได้หนังสือฟรีอะไรต่างๆเรียนก็ได้ฟรีอย่างเงี้ยจำได้เลยเก้าขวบสิบขวบคุณยายส่งไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์
อืม
ไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านราชสีมาที่โคราชคือต้องบอกว่าที่นั่นเป็นที่ที่ให้ชีวิตอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าเราได้ไปเรียนที่โรงเรียนดีๆเป็นสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านราชสีมาถ้าไม่มีที่นั่นก็ไม่รู้ว่าจะมีวันนี้ด้วยหรือเปล่า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างชีวิตมาคือเราก็ได้เรียนโรงเรียนที่ไปเรียนที่สวนหม่อนแล้วก็ไปสอบเข้าเรียนที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยได้เงี้ยในม.ต้นก็คือได้ใช้ชีวิตอย่างนั้นได้รับการเรียนรู้ได้รับการอบรมซึ่งเราก็เป็นคนที่เรียนก็ฉลาดอยู่ละ
อืม
ก็เรียนก็จะได้ที่หนึ่งตลอดคือยายบอกว่าตั้งใจเรียนให้เป็นเจ้าคนนายคนชีวิตจำอยู่แค่นั้นแหละเออตั้งใจเรียนเป็นเจ้าคนนายคนขยันแค่นั้นแหละแล้วที่นู่นก็จะมีอบรมเกี่ยวกับสอนเกี่ยวกับเรื่องความคิดดีๆเราก็จะจดจำมาได้แต่ระหว่างที่อยู่ตรงนั้นน่ะสำนึกของความเป็นลูกอ่ะยายเราอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้ว เราอยากจะกลับไปตอบแทนทุกวัน เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกฉันต้องมีตังค์ฉันต้องตอบแทนยายก่อนที่ยายจะเสียคิดถึงเนี้ย ช่วงอายุสิบสามปีสิบสี่ปี เลยตัดสินใจไม่เรียน กลับมาขับสามล้ออีกอยู่ตรงนั้นเป็นปีสองปี เพื่อที่จะส่งเงินให้ยายไม่ให้ยายทำงานเพราะกลัวยายเหนื่อยเราก็เริ่มทำงานยายก็เริ่มแบบมีเงินเงินทุกบาทวันละร้อยวันละห้าสิบเราก็ทำให้เราก็ขับเหนื่อย
เริ่มมีนะเออ
ขับสามล้อเราก็ขับตั้งแต่เที่ยงวัน ยันเช้าอย่างเงี้ยทุกวันบ่ายโมงยันเช้าทุกวันแล้วก็จะนอนวันละไม่กี่ชั่วโมงเงี้ยเพื่อนบอกว่าไปกรุงเทพสิเพื่อนมีกรุงเทพไปทำงานกรุงเทพสิจะได้ดีกว่า แน่นอนกรุงเทพมันคือโอกาส เราบอกว่าเอ้ยเราได้ไปก็เลยมากรุงเทพกับเพื่อน อายุสิบห้า
มาทำอะไร
มาทำงานโรงงานจำได้เลยโรงงานซักฟอก โรงงานซักฟอกทำตั้งแต่โรงงานซักฟอกอายุ สิบห้า ปี โรงงานซักฟอก ยกหนังสือพิมพ์หนังสือเย็บเย็บจักรทำทุกสิ่งทุกอย่าง โรงงานแบบทำทุกอย่างอะทำอยู่งั้นจนกระทั่ง สิบแปด สิบเก้า ปี เงินทุกบาทส่งกลับไปส่งกลับไป พออายุ สิบเก้า เพลินมีน้องมีน้องเขาทำงานโรงแรมจำได้โรงแรมหลุยส์เทรเวลเขาชวนไปเป็นเด็กเสิร์ฟเพลินเราอะตอนเรียนโชคดีเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษ แล้วแปลกมาก
พูดภาษาอังกฤษได้อ่า
พูดภาษาอังกฤษคือทำภาษาอังกฤษง่ายมาก
อ่าอ่า
ทำสอบนี่ได้ร้อยเต็มร้อยหมด
โอ้โห
เริ่มต้นเข้าโรงแรม พอเริ่มชีวิตเนี่ยตอนทำงานหลังจากผ่านชีวิตไม่รู้กี่อาชีพมาเนี่ยพอเพื่อนชักจูงพอมาทำที่โรงแรมเราเริ่มรู้สึกว่าเราชอบเป็นโรงแรมที่มีฝรั่งบริการ พอเราบอกยาย
อืมมันเหมือนเข้าทางเรานะ
ใช่คือคือเราไม่รู้หรอกวันนั้นน่ะแต่แต่น้องเราทำงานโรงแรมบอกมาดิทิปดีนะ
เออเออ
เดือนนึงเนี่ยได้ตั้งหลายพัน ได้เดือนนึงตั้งเป็นหมื่นเลยนะ เป็นแปดเก้าพันรวมหู พอหมื่นนี่ตาโตเลย เราทำงานเดือนหนึ่งสองพันบาทเมื่อก่อน
เออเออ
ทำแบบแปดเก้าพันเป็นหมื่นตาโตเลยสิบเก้าปี แล้วตอนนั้นพอไปปุ๊บเราบอกโหยนี่แหละ ฉันจะทำงานฉันจะส่งเงินให้ยาย เราเริ่มทำงานเริ่มฝึก เริ่มได้เรียนรู้มารยาทต่างๆ จากโรงแรม แล้วก็ ทำโรงแรมเรื่อยมา เปลี่ยนไปจากโรงแรมนั้นอ้าวเราก็ย้ายไปโรงแรมนี้เลื่อนตำแหน่งเพิ่มขึ้นจากเขายก busboy เลื่อน waiter เป็นกัปตัน
โรงแรมต่าง
เลื่อนโรงแรมห้าดาว โรงแรมอย่างโรงแรมเอ่อเซ็นทรัลเราก็เคยอยู่เงี้ยเซนเมื่อก่อนเรียกว่าเซ็นทรัลแมริออตแชงกีล่า
ๆอืม อื ม
ฮิลตัน
อ่าฮะ
แล้วก็คอนราด
เออ
คือทำอยู่โรงแรมนั้นมาเป็นเกือบ ยี่สิบ ปีตั้งแต่ สิบเก้าจนกระทั่ง้เป็นตำแหน่งทั้ง
โอ
Front Office Manager จนกระทั่งเป็นตำแหน่งได้ตำแหน่งสูงสุดของโรงแรม คือเป็นผู้บริหารโรงแรม ห้าดาว
โอ
เป็น General Manager
้ โอ้โห
ด้วยวัย สามสิบ ต้นๆคือ
โอ้โหเก่งมาก
สิบ กว่าปี จากเงินเดือนที่หลักพัน เงินเดือนหลายแสน
โอ้โห
วันหนึ่งเราก็มีความคิดวันหนึ่งได้ไป เรียนรู้ถึงวิธีการตั้งเป้าหมายความฝัน ก็ต้องขอบคุณมากที่องค์กรสถาบันเขาสอนให้เขาบอกว่าถ้าคุณมีลูกอยากให้คุณอยากให้ลูกของคุณเนี่ยเรียนโรงเรียนแบบไหน ถ้าคุณมีภรรยาอยากให้ขับรถแบบไหน
อืม
อยากให้เขาอยู่บ้านแบบไหน อยากคุณอยากใช้ชีวิตยังไง ถ้าคุณเลือกได้คุณจะไปท่องเที่ยวแบบไหน เขาก็บอกเฮ้ยเราก็อยากมี freedom ทุกสิ่งทุกอย่างดิเขาถามกลับ แล้วอาชีพ จี เอ็ม ทำได้ไหม เฮ้ยเงินเราก็พอมีก็หลายแสนนะแล้วโบนงโบนัสปีหนึ่งเราก็หาได้หลายล้าน คำตอบคือมันไม่ได้ เชื่อไหม พออาชีพแรกขึ้นมาเพื่อนชวนไปขายตรงที่ทำแบบนั้นไปทำชอบมากเลยวิสัยทัศน์ที่คนขายตรงเขาขายของโหชอบมากเขาสอนให้มีเป้าหมายความฝันสอนให้คิดบวกทำบวกเมื่อก่อนเนี่ยที่เห็นเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้ขับเบนซ์ไม่ได้มีชีวิตไม่มีอะไรเป็นรถเก่าๆคันหนึ่งขับกับภรรยาบ้านก็ไม่ได้มีแบบนี้นะเป็นอยู่คอนโดเล็กๆที่ที่เช่าซื้อเราก็บอกเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเราแต่งงานแล้วเดี๋ยวเราจะมีบ้านมีบอกเลยเขียนไว้เลย
เอามีเป้าหมายนะ
จะมีบ้านแบบนี้นะสิบล้านขึ้นไปเธอจะขับรถเบนซ์ไปส่งลูกแล้วเธอจะได้ดูแลลูกแล้วเราจะมีออฟฟิศอยู่อย่างเงี้ย
เออคือมีการเขียนเป้าหมายที่ชัดเจน
เขียนชัดเจนเลยไม่น่าเชื่อว่า
อืม
สี่ปีห้าปีที่หลังมันเกิดขึ้นจริงหลังจากที่หาทุกอาชีพมาแล้วว่าทำไมทุกวันนี้เรามีถึงมีอย่างนี้ได้ในระดับหนึ่งมียอดขายหลักหลักล้านได้
อืม
สร้างทีมงานให้มีรถเบนซ์ขับได้หรืออะไรได้อีคอมเมิร์ซออนไลน์อย่างเดียวเรามาจับจุดเราทิ้งทุกสิ่งอย่างที่มีแล้วเราก็มาเรียนรู้ตรงนี้ อย่างแรกเลยคุณต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนว่าคุณจะใช้เงินเดือนเท่าไหร่คุณจะทำอะไรเพื่อใคร
คือคุณต้องมีเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจน
เป้าหมายให้ชัดเจนเป้าหมายก่อนเป้าหมายคุณบอกเลยว่าสามปีเนี้ยฉันจะมีแบบเนี้ย
อ้าว เออ
ฉันจะเอาบ้านเอารถมีแบบนี้คือวางไว้ก่อนแต่คุณต้องอยู่กับเป้าหมายของคุณทุกวันหายใจเข้าหายใจออกเป็นมันหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ลงมือทำทุกวันทำนี่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วคุณต้องอยู่กับคนที่มีพฤติกรรมที่ทำแล้วมันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณด้วยถ้าเกิดคุณอยู่คนไม่ใช่นะชีวิตบรรลัยทันทีต้องอยู่กับคนที่ใช่อยู่อยู่กับกัลยาณมิตรแล้วคุณก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรของเขานำพาเขาคือทำเป้าหมายให้มันได้ให้มันชัดแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้เพื่อเป้าหมาย ให้มันสำเร็จอะไรก็ได้สำหรับพี่เหรออะไรก็ได้ขอให้มันสำเร็จซึ่งสุดท้ายแล้วคำตอบณปัจจุบันเนี้ยเราก็มาทำเปิดบริษัทขายออนไลน์ขายของนำผลิตภัณฑ์เรียนรู้แล้วที่สำคัญคุณต้องรู้ลึกรู้จริงอยู่คนที่เก่งและชำนาญเท่านั้นอย่างของพี่อ่ะอย่างบอกลาออกจากการเป็น จี เอ็ม ไปเรียนเป็นแพทย์แผนไทยเพื่อมาเรียนเรื่องสมุนไพร
อ่าฮะ
แล้วก็เรียนรู้แล้วก็เรียนออนไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่อะไรเราสอนตัวเองเก่งแล้วเราก็สอนกับทีมงานดังนั้นทีมงานที่เขาประสบความสำเร็จเพราะเราเก่งไงเราเป็นต้นแบบเราก็สอนเขา คนที่เข้ามาไม่จำเป็นคนที่มาทำงานกับพี่ไม่มีความรู้ก็ได้แต่ขอมีใจมีเป้าหมายมีความฝันทำเพื่อคนที่รักดังนั้น หนึ่งในโอกาสก็คือโลกออนไลน์สังเกตดูคนรวยจากออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเป้าหมายเลือกอาชีพ ที่มันทำให้เราสำเร็จเป้าหมายอย่าเลือกอาชีพที่ชอบแต่เลือกอาชีพที่ใช่
การที่เราเกิดมาไม่ได้มีต้นทุนสูงอย่างผู้อื่น ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการประสบความสำเร็จของคุณนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะไขว่คว้าโอกาส และลงมือทำอย่างจริงจังหรือเปล่า จอยเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ